สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับช่องของผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับ week นี้ฟุตบอลคู่แรกเริ่มวันเสาร์ตอน 1 ทุ่มครึ่ง เริ่มกันเลยนะครับคู่แรกเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับอาร์เซนอล แอสตันวิลล่าตัวเจ็บนะครับเดียโก้คาร์ลอสเจ็บมายาวเลยอีกหนึ่งตัวก็เป็นไทรันมิงนะครับทดสอบความฟิตส่วนฝั่งอาร์เซนอล โทมัสปาเตกองกลางตัวหลักเอมิลสมิธโลที่เจ็บมาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็กาเบรียลเฮซุสตัวนี้ยังลงไม่ได้นะครับพี่ผมลงไม่ได้หรอกครับเพราะว่ายังแค่ซ้อมเบาๆแค่นั้นเองนะครับยังไม่ร่วมซ้อมกับทีมเลย คู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ วิลล่า2นัดโดนไป7โดนเลสเตอร์4ซิตี้3ส่วนฝั่งอาร์เซนอลในลีก3นัดหลังไม่ชนะเลยนะครับเสมอ1แพ้2คู่นี้อาร์เซนอลเรามาดูอาร์เซนอลก่อนนะครับ ผมได้ดูอาร์เซนอล2นัดนะครับก็ทั้งวันที่เสมอเบรนท์ฟอร์ดกับเสมอซิตี้ผลการแข่งขันไม่ดีแต่รูปเกมไม่ได้แย่เลยนะครับอาร์เซนอลก็ยังเป็นอาร์เซนอลนะครับเล่นฟุตบอลดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้นะครับมันเกิดอาการเหมือนเกร็งเหมือนกดดันนะครับเคยนำซิตี้หลายแต้มแล้วซิตี้มาไล่จี้นะครับนักเตะออกการเกร็งหรือเปล่าต้องเป็นคำถามต้องไปดูแต่ผมมองว่ายังโชคดีที่อาร์เซนอลวันนี้มาเจอวิลล่าคือก่อนเกมนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเจอแข็งเจอหนักเยือนวิลล่ามีโอกาสพลาดแต่ส่วนตัวมองแล้วส่วนตัวผมนะผมมองว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแอสตันวิลล่าวินาทีนี้นะครับ2นัดเห็นเลย โดนไป7ลูกนะครับแล้วยิ่งแพ้มา2นัดวันนี้กลับมาเล่นในบ้านถ้าหวังชนะเปิดเกมใส่อาร์เซนอล มีสิทธิ์พังนะครับผมมองว่ามีสิทธิ์เจออาร์เซนอลฟุตบอลอาร์เซนอลที่เหนียวแน่นกว่าแม่นยำกว่านะครับรูปทรงรูปเกมของอาร์เซนอลชัดเจนและ เหนียวแน่นกว่าแอสตันวิลล่าอยู่แล้วนะครับคู่นี้ผมมองว่าอาร์เซนอลดีพอที่จะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าแล้วฟื้นกลับมาได้นะครับส่วนในแฟนตาซี แนวรับอาร์เซนอลนะครับผมมองว่าพอเลือกได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีคือ week เนี้ยมันมีหลายทีมที่น่าเลือกในแฟนตาซีอยู่แล้วแต่ถ้ามีใครคิดจะฉีกแนวรับออกจากกลุ่มพวกนั้นนะครับอาร์เซนอลเป็นหนึ่งทีมที่พอจะเลือกได้แนวรุก บูกาโยซาก้ายังพอเลือกได้นะครับคือซาก้ามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างสูงอีกอย่างหนึ่งเป็นคนยิงจุดโทษด้วยก็เลือกได้นะครับราคา8ล้านกว่าๆก็เลือกผมก็จะเลือกซาก้าเหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นตัวฉีกใน week นี้เลยก็เป็นเลโดทอสซาผมมองว่าทอสซา ควรจะเป็นตัวจริงแล้วนะครับและเล่นหน้าเป้าไปเลยแทนตำแหน่งของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับคือทอสซาตอนอยู่ไบรตันหลายนัดมากๆครับที่เขาเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าก็เล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหากนัดนี้ทอสซาจะเป็นตัวจริงแทนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียคู่นี้ อาร์เซนอลชนะได้ดีไม่ดี clean sheet ครับ ถัดมาตอนเบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดสภาพทีมเยี่ยม มากๆสุดๆนะครับตัวหลักอยู่กันครบเลยส่วนคริสตัลพาเลซก็เป็นโจเอลวอร์ดแล้วก็วินเฟรดซาฮาวิลฮิวแล้วก็โจคิมแอนเดอร์สันนะครับตัวเก่งทดสอบความฟิตคู่นี้ไม่มีอะไรน่าจะผิดพลาดเลยครับหลังจากที่นัดที่แล้วได้ดูคริสตัลพาเลซในบ้านเจอกับไบรตันแย่มากๆสำหรับพาเลซเล่นในบ้านเจอไบรตันไบรตันเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่าเป็นทีมเกรดใกล้ๆกันครับ พาเลซเล่นในบ้าน ยังไม่เป็นยาใช้คำว่าสู้ไบรตันไม่ได้ดีกว่าที่เสมอ 1-1 เนี่ยทั้งเกมนะครับยิงตรงกรอบลูกเดียวจากความผิดพลาดของซานเชสที่ทำรับ ซองแตกหลุดมา แล้วก็เสียประตูลูกนั้นลูกเดียวนะครับเป็นโอกาสเดียวของคริสตัลพาเลซเลยนะครับวันนี้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ด ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าทุกประตูเลยครับเหนียวแน่นกว่านะครับผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดดีพอที่จะเก็บ clean sheet จากพาเลซได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นหนึ่งทีมที่ผมจะเลือกสำหรับแนวรับในแฟนตาซี week นี้ส่วนกองหน้าอีวานโทนี่2 week ที่แล้วเลือกเป็นตัวหลักของผมเลยชอบมากไม่ยิงไม่ว่าโดนใบเหลืองอีก พอนัดที่แล้วไม่เลือกยิงอาร์เซนอลเลยขอวัดใจโทนี่อีก week นึงนะครับผมมองว่าพาเลซมันแย่จริงๆนะครับฟุตบอลมันเพิ่งไม่ได้เป็นแย่นัดเดียวนะครับมันแย่มาหลายนัดแล้วมันแย่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แย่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 มาผมมองว่ามันก็จะแย่ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่น่าจะกลับฟื้นอยู่ดีมาฟื้นกลับมาได้ง่ายๆนะครับอีวานโทนี่น่าเลือกครับคู่นี้ผมมองว่า เบรนท์ฟอร์ด ชนะพาเลซได้ clean sheet ด้วยครับ <coughs> อีกคู่หนึ่งวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เจอกับบอร์นมัธนะครับ วูฟตัวเจ็บเป็นกวางฮีชานแล้วก็มาริโอเลมิน่าติดโทษแบน คู่นี้ชอบมากนะครับว่าชอบมากเลยครับชอบมากชอบวูฟเลยวูฟชอบมากๆนะครับผมมองว่าบอร์นมัธ มันแย่จริงๆมันพร้อมตกชั้นแล้วครับ 8-9 นัดหลังไม่ชนะใครเลยนะครับในบ้านพอจะเบียดสู้เขาได้บ้างเล็กน้อยออกมาเยือนโดนทันทีนะครับสำหรับบอร์นมัธนะครับ พอมาเยือนวูฟไม่น่ารอดผมมองว่าวูฟจะชนะได้แนวรุกของวูฟ 2-3 นัดหลังนะครับใช้มาทุสคุนย่าตลอดเลยครับเป็นตัวจริงหน้าเป้านัดที่แล้วใช้คุนย่าลงไปเล่นนะครับทีมโดนใบแดงโดนนำ 1-0 เปลี่ยนเอาคุนย่าออกเอาเดียโก้คอตตาลงแทนได้2ประตูกลับมาชนะนัดนี้ มีโอกาสเป็นเดียโก้คอตตาไหมจะใช้มาเทสคุนย่าเหมือนเดิมคือส่วนตัวนะลุกวูฟผมไม่อยากเลือกอยู่แล้วนะผมมองว่า วูฟมันยิงใครไม่เยอะนะครับซาลาเบียคือซาลาเบียเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ดูเลยว่า เล่นตรงไหนนะครับของแนวรุกของทีมวูฟนะคืออยู่ใกล้ประตูคู่แข่งขนาดไหนผมไม่มีโอกาสได้ดูก็เลยไม่ได้แนะนำเพื่อนๆว่าควรจะเลือกไหมนะครับคือนัดล่าสุดซาลาเบียเล่นเป็นตัวจริงลงครบ90นาทีเลยนะครับก็ต้องคิดดูว่าจะเลือกไหมแต่คงไม่เลือกส่วนตัวผมนะผมจับที่แนวรับวูฟดีกว่าวูฟน่าเลือกนะครับสำหรับแนวรับของวูฟที่น่าเลือก3ตัวก็เป็นเซมิโดเควินคิวแมนแล้วก็เค้กดอสัน3ตัวนี้น่าจะเป็นตัวจริงบวกกับโกนะครับแต่ แต่แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับถ้าใครไม่เลือกหลังวูฟไม่เลือกแนววูฟก็ผ่านไป แต่ถ้าใครจะเลือกแนวรับวูฟนะครับผมมี trick ส่วนตัวผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับคือหลังวูฟถ้าใครจะเลือกหลังวูฟ3ตัวนะครับผมแนะนำให้เลือกแค่2ตัวพอเป็น2+1นะครับเลือกหลัง2อีกคนนึงไปเลือกรูเบนเนเวสแทนนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะหลังวูฟนะครับตัวอื่นอย่างเซมิโด5ล้านเนเวสก็5นิดๆนะครับราคาเงินต่างกันนิดเดียวนิดเดียวนะครับแล้วกรณีที่วูฟเก็บ clean sheet หลังได้5รูเบนเนเวสได้3นะครับก็ต่างกันแค่นิดเดียว5กับ3ต่างกันน้อยมากนะครับแต่รูเบนเนเวสถ้าเราเลือกไปนะครับมันการันตีจริงนะครับ1ในเบสเนี่ยเป็นตัวจริงลงเล่นแทบจะทุกนัดแล้วลงเกิน60นาทีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวูฟเก็บ clean sheet ได้เนเวสได้คะแนน clean sheet อยู่แล้วแล้วเราไปลุ้นอะไรลุ้นเนเวสเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างสูงอยู่แล้วเห็นนะยิงไกลฟรีคิก จุดโทษอันนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับรูเบนเนเวสเป็นตัวยิงจุดโทษของวูฟแล้วมันสำคัญยังไงสำคัญคือตรงที่ว่าบอร์นมัธนะครับเป็นทีมที่เสียประตู เป็นทีมที่เสียจุดโทษเยอะสุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปีนี้เลยนะครับเสียจุดโทษไป 7-8 ลูกคือฟุตบอลเล่น20นัดมึงเสียจุดโทษไป 7-8 ลูกเนี่ยมึงเยอะมากถือว่าเยอะมากๆในความคิดผมนะครับเพราะฉะนั้นรูเบนเนเวสจะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่เลือกหลังวูฟ3ตัวโอเคถ้าใครเลือกหลังทีมอื่นไม่จำเป็นจะต้องใส่เนเวสในกองกลางเนเวสไม่ใช่ตัวที่ จะการันตีทำคะแนนให้กับเพื่อนๆได้แต่มันจะดีกว่านะครับหากเพื่อนๆเลือกหลังวูฟพร้อมกัน3ตัวเปลี่ยนมาแค่หลัง2บวกรูเบนเนเวส clean sheet มาต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ได้ลุ้นอะไรเพิ่มเติมอีกหลายอย่างมากมายจริงๆคู่นี้ถ้าส่วนตัวผมมองว่าวูฟชนะบอร์นมัธได้แบบ clean sheet ครับ ถัดไปเป็นไบรตันเจอกับฟูลแลมนะครับตัวเจ็บไบรตันเป็นลาบี้คอเวลกับเดนนี่เวลเบกส่วนฝั่งฟูลแลมเป็นทอมมี่เคนนี่เจ็บลงไม่ได้และอีก2ตัวทดสอบความฟิตเป็นอเล็กซานเดอร์มิโตวิชกับวิลเลียน แต่คู่นี้ผมว่าลงได้ครับผมว่าลงได้นะครับคู่นี้เป็น2ทีมที่ผมชอบช่วงหลังนะค่อนข้างชอบทั้งคู่เลย มาเจอกันเองนัดนี้ผมมองว่าวิน ฟูลแลม ยังเป็นรองไบรตันนะความคิดผมคือไบรตันนะมันก็ยังเล่นดีนะคือวันเจอพาเลซผมมองว่าก็เล่นดีแหละเพียงแต่ว่าจังหวะผิดพลาดของผู้รักษาประตูจริงๆนะครับทำให้ทีมเก็บชัยชนะไม่ได้ เจอกันวันนี้ผมมองว่าไบรตันเหนียวแน่นกว่านะครับโอเคอาจจะยิงฟูลแลมไม่ง่ายแหละแต่คู่นี้ผมมองว่ายิงกันไม่เยอะ แนวรุกทั้งคู่ผมไม่ขอเลือกดีกว่านะครับหากจะเลือกแนวรับทีมใดทีมหนึ่งขอเลือกแนวรับจากไบรตันละกันนะครับคิดว่ายังมีโอกาสมีภาษีมากกว่าฟูลแลม คู่นี้ยิงกันไม่เยอะครับสำหรับความคิดผมนะ แล้วก็มาถึงเอเวอร์ตันเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับเอเวอร์ตันตัวเจ็บนาธานแพทเทอร์สันโดมินิกคัลเวิร์ตเลวินทดสอบความฟิตทดสอบมาทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ ส่วนฝั่งลีดก็ยังเยอะเหมือนเดิมสำหรับตัวเจ็บนะครับโรดิโก้อดัมฟอร์ชอลุยส์เทลล่าสจวตดาลาดพวกนี้ลงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เช็คฟิตแนวรับ3ตัวปาร์ตการสเกล มาร์คโรกาเลียมคูเปอร์ คู่นี้แนวรุกตัดทิ้งก่อนไปเลยนะครับยิงใครกันยากเหลือเกิน แมนยูนะล่าสุดเจอลีด drop ผู้เล่นตั้งหลายคนนะครับลีดก็ไม่มีปัญญานะครับไม่มีปัญญาใช้คำว่าไม่แทบจะโอกาสน้อยมากดีกว่าเพราะนั้นลีดแนวรุกลีดตัดทิ้งแนวรุกเอเวอร์ตัน ยิงใครยากมากนะครับก็ไม่เลือกแนวรับลีดก็ต้องตัดทิ้งอีกนะครับเจ็บเยอะหลายคน หากจะเลือกจริงๆอยากเลือกทีมเป็นตัวฉีกทีมฉีกไม่เหมือนคนอื่นเขาก็แนะนำเป็นแนวรับเอเวอร์ตันนะครับก็พอเลือกได้ มีโอกาสที่จะเก็บ clean sheet มากกว่าลีดแล้วกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ครับ ถัดไปเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันตัวเจ็บเชลซีเป็นคริสเตียนปูลิซิชเอ็นโกโลกองเต้เอดูอาร์เมนดี้แล้วก็ต้องเช็คฟิตลาฮิมสเตอร์ลิงกับเบนชิดเวล แต่น่าลงได้นะผมว่าชิดเวลน่าลงได้แหละ เซาท์แฮมป์ตันไม่ได้ไปกล่าวถึงเลยครับไม่ต้องไปมองนะครับเซาท์แฮมป์ตันที่บอกอย่างนี้คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นทีมที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตกชั้น เชื่อมั่นเลยครับว่าเซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นตกชั้นไม่ว่านะครับผมมองว่าบอลอย่างเซานะครับล่าสุดเล่นในบ้านเจอวูฟนำเขาตัวผู้เล่นมากกว่าเขา1ตัวยังปล่อยให้แพ้ให้เขากลับมาชนะ 2-1 ได้ผมมองว่ามันต้องตกชั้นและทีมแบบนี้นะครับ แล้วผมมองอีกอย่างหนึ่งคือ เซาเนี่ยเล่นไปเล่นมามันถอดไปเองนะครับคือมันจะต้องมีแน่ๆความคิดผมนะสักนัดหนึ่งนะครับก่อนจบฤดูกาลที่เซาท์แฮมป์ตันจะโดนระเบิดลงนะครับจะแพ้คู่แข่ง 4-5 ลูกมันจะต้องมีแมตช์แบบนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าในเมื่อจะมีแมตช์แบบนั้นเกิดขึ้นแน่ๆในความคิดผมผมมองว่าเชลซีมีโอกาสนะคือที่แรกกังวลเหมือนกันเพราะเชลซีเพิ่งเตะกลางสัปดาห์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาจะมีอาการล้าไหมแต่พอมาดูฟอร์มผลการแข่งขันของแฮมป์ตันผมตัดตรงนั้นทิ้งเลยนะครับผมมองว่า เชลซีจะชนะเซาท์แฮมป์ตันได้เผลอๆเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะแนวรุกมันก็น่าเลือกผมเลือกเจ้าฟิลิกก่อนเลยนะครับเพราะชอบและได้ดูมา 2-3 นัดคือเจ้าฟิลิกเนี่ยเป็นนักเตะที่ หาตำแหน่งหาพื้นที่ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้วมีโอกาสสับไกลตลอดเวลานะครับก็จะยิงอ่ะมีโอกาสกูยิงอารมณ์คล้ายๆแมคคาเรนฟอร์ดยุคนึงนะครับมีโอกาสเป็นยิงมีโอกาสกูยิงไม่สนอีล้าใครเราไม่มองหน้าใครอ่ะถ้ามีโอกาสเป็นจังหวะสับไกลเป็นยิงนักเตะแบบนี้นะครับเราน่าเอาเลือกเข้าแฟนตาซีเลยคือ มีโอกาสยิงมันก็มีโอกาสทำประตูก็มีโอกาสทำคะแนนนะครับเจ้าฟิลิกเป็นตัวเลือกแรกหรือบางทีผมอาจจะ เป็นฉีกตัวนี้เป็นไคฮาเวิร์ดเป็นบางทีมใส่ไปบางทีมนะครับเพื่อหวังคะแนนจากตัวละครลับ แนวรับโอ้โหน่าเลือกสุดๆคือปกติทุกคลิปจะด้อยค่าแนวรับเชลซีเลยแต่วีคนี้ใส่ครับและจะใส่เป็นทีมหลักเลยเป็นรับทีมหลักของผมเลยนะครับใส่เชลซีแน่ๆครับตัวที่จะเลือกของเชลซีก็เป็นโกครับเกป้าอลิซาบาลากาปลอดภัยอีกคนนึงเป็นโบนัวแบนชิลปลอดภัยเพราะในแชมเปี้ยนลีกไม่ได้เล่นนะครับ2ตัวถ้าจะมีตัวที่3ก็อาจจะเป็นดิเจมละกันก็คิดว่าน่าจะชัวร์กว่า ติโก้ซินวากลัวจะโดนพักแต่ก็น่าลงนะแต่ถ้าเอาปลอดภัยนะครับก็โกบวกเบเนชิล แล้วก็ลิเจมละกันคู่นี้เชลซีชนะเยอะครับยิงเยอะเลย ยิงจนร้องขอชีวิตอะเอายิงเซาแธมป์ตันจนร้องขอชีวิตเลยคู่นี้ แล้วลูกเชลซีจะทำคะแนนให้เราได้และเชลซีชนะเซาแธมป์ตันแบบขาดและ clean ครับ วันเสาร์4 ทุ่มอีกคู่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับซิตี้ฟอเรสต์ยุ่งแล้วนะครับเซนเตอร์ฮาฟตัวจริงคู่เซนเตอร์ตัวจริงเลยสจวตแมคคาน่ากับ วิลลี่โบลี่ เจ็บ hamstring ลงไม่ได้ทั้งคู่นะครับตายแน่เลยเจอกับซิตี้ที่เจ็บแค่จอห์นสโตนตัวเดียวนะครับ คู่นี้หากจะมีอะไรให้เรากังวลก็คงจะเป็นเรื่องการ rotation ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างเดียวเลยครับผมคาดการณ์ผมมองว่าซิตี้ชนะแน่ครับคือ <coughs> ตามมาตั้งนานนะครับจนมาถึงจุดนี้ที่แซงต้นขึ้นมาแล้ว ไม่มีเหตุผลที่เป๊ปจะไม่เน้นนะครับผมมองว่า เป๊ปเน้นแต่เน้นของเป๊ปเน้นแบบไหนนะครับในเมื่อกลางสัปดาห์หน้าจะต้องไป เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เลยคิดว่า คือเป๊ปเนี่ยถ้าจะทำก็ทำได้แค่2อย่างนะครับคือ1ก็คือใส่ตัวจริงลงไปเล่นก่อนนะครับใส่ชุดตัวจริงลงไปเลย บุกอัดยิงตูมตามตูมตามขาดแล้วเปลี่ยนออกกับอีกแบบหนึ่งก็คือส่งสำรองลงไปก่อนนะครับถ้ายิงไม่ได้ค่อยใส่ตัวจริงลงไป หรือถ้ายิงได้ขาดตัวจริงไม่ได้เล่นเลย ก็เสี่ยงถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ถามว่าใส่ไหมใส่ มันต้องใส่ครับเพราะว่าเฟลเลสมันก็เห็นนะครับคู่เซนเตอร์ตัวจริงทั้งคู่มันเจ็บอย่างนี้มันก็ต้องเสี่ยง ความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมจะเสี่ยงแบบไหนนะครับระหว่างใส่ตัวจริงพวก ฮาแลนด์เดอะบอยหรือจะไปใส่ตัวฉีกอย่างพวกอันวาเลสโฟเดนถ้าให้ผมเลือกในเมื่อมันจะเสี่ยงครับผมขอเสี่ยงใส่ตัวจริงเลยดีกว่าผมใส่ฮาแลนด์ใส่เดอะบอยไปเลยดีกว่านะครับในเมื่อมันเสี่ยงแล้วเราไม่รู้เป๊ปคิดยังไงนะครับในเมื่อมันเสี่ยงมันก็ขอเสี่ยงใส่ของใหญ่ไปเลยนะครับคู่นี้ผมมองว่าไม่มีเหตุผลอื่นที่จะไม่เลือกแมนซิตี้นะครับยิงแน่ๆผมมองว่ายิงแน่ๆนะครับมีโอกาสขาดด้วยนะครับคู่นี้ซิตี้จะชนะแล้วจะเก็บ clean sheet ได้ส่วนแนวรับ เลือกยากมากนะครับนอกจากเอเดอร์สันโมเรสผู้รักษาประตูที่เหลือพร้อมโดนทุกคนนะครับว่าทุกคนเลยนะครับรูเบนดีแอสอเมริกลาปอตนาธานอาเก้อาคานยี่ตัวชัวไม่ลงมา2นัดแล้วนะครับ เด็กดาวรุ่งเลวิสก็โดน drop ไปดื้อๆเหมือนกันไคลวอลเกอร์กลับมา2นัดแล้วก็หมายถึงความว่านัดที่3คุณจะต้องเป็นตัวจริงอีก มีโอกาสเสี่ยงครับจิ้มใครไม่ได้มีใครได้เปรียบหรือว่าเหนือกว่าตัวอื่นหรือซับแนวรับของซิตี้นะครับถ้าใครอยากใส่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงครับผมแค่นั้นเอง วันเสาร์คู่ดึกนิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนิวคาสเซิลบรูโน่กิมาไลติดโทษแบนอีก3คนเป็นคาลัมวิลสันอเลงแซงแม็กซิแมงมิเกลอาเมรอนเช็คฟิตในส่วนของมิเกลเมลอนลงได้แน่นอนความคิดผมนะครับอีก2คนก็มีโอกาสได้ลงเหมือนกันส่วนฝั่งลิเวอร์พูล ติโก้คันตาลาเจ็บลุยส์แอสเจ็บแล้วก็ อิบราฮิมาโกนาเต้เจ็บตัวหลักๆกลับมาเพียบลิเวอร์พูลมาถึงทีมรักวิเคราะห์ยังไงดี นิวคาสเซิล ไปเสมอบอร์นมัธ 1-1 ในรูปแบบการเล่นที่ก็มีโอกาสสมควรแต่ละครับให้เขายิงตรงกรอบได้ 5-6 ครั้งเหมือนกัน ส่วนลิเวอร์พูลก็นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันสบายๆเลย 2-0 คู่นี้ สูสีครับผมมองว่าสูสีละ คือนิวคาสเซิลนะครับมันบอลดีจริงนะครับทั้งปีเล่นเปิดฤดูกาลมา นานมาก 20 กว่านัดแพ้นัดเดียวนะครับมันต้องดีจริงครับถึงจะแพ้นัดเดียวแต่ปัญหาคือ นัดที่พวกเขาแพ้ให้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ วันนี้มาเจอกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่านิวคาสเซิลเป็นทีมเหนียวแน่นส่วนฝั่งลิเวอร์พูลโมซาลาห์กลับมายิงแล้วบวกแนวรุกตัวอื่นๆลงได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับสำหรับแนวรุกลิเวอร์พูลก็คงจะต้องเป็นดิโก้โชต้าผมมองว่า พอมันถึงชอบเนี่ยหมายถึง ชอบในฐานะของการดูลิเวอร์พูลนะครับยังไม่เข้าแฟนตาซีนะคือพอมีโชต้าผมมองว่ามันดูเป็นทีมทางด้านซ้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีมีสีสันดูเป็นเกมขึ้นมากริบเลยนะครับอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีขึ้นมาก็เป็นดาร์วินนูนเยสนะล่าสุดเร็วแรงคล่องดีเหลือเกินนะครับมาเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับน่าจะเบียดชนะได้ด้วยซ้ำไป แต่ในแฟนตาซี แนวรุกลิเวอร์พูลคุณจะเลือกใครอะครับโมซาลาห์ ดาร์วินนูนเยส โคดี้กักโปโรเบโตฟิมิโน โชต้าพวกนี้กลับมาหมดแล้วนะครับเราการันตียากมากแม้แต่โมฮาเหม็ดซาลาห์ก็ตามทีนะผมมองว่าซาลาห์ โอเคเป็นตัวจริงแต่ผมมองว่าไม่ได้การันตีอยู่ครบ90นาทีต่อไปแล้วนะครับ มีโอกาสโดนเปลี่ยนออกเล่นไม่ครบเหมือนกันนะครับคู่นี้ หากจะเลือกแนวรุกลิเวอร์พูลมันก็เลือกยาก1เลือกตัวผู้เล่นยาก2มันจะยิงนิวคาสเซิลได้ขาดเหรอครับนิวคาสเซิลมันเป็นทีมที่ไม่เคยเสีย2ประตูมานานมากแล้ว ถ้าเราใส่แนวรุก2-3คนแล้วยิงได้แค่ลูกเดียวโอ้ทิ้งคะแนนเพียบ คู่นี้ขอผ่านดีกว่านะครับในแฟนตาซีขอผ่านเลยคือจะเลือกแนวรับนิวคาสเซิลก็ไม่กล้าจะเลือกแนวรับลิเวอร์พูลมันก็มีทีมอื่นที่น่าเลือกมากกว่านะครับคู่นี้ในแฟนตาซีขอผ่านส่วนในวิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับ <coughs> ถัดมาวันอาทิตย์แล้วนะครับเป็นแมนยูกับเลสเตอร์แมนยูตัวเจ็บเป็นคริสเตียนเอริกเซนคาเซมิโร่ติดโทษแบนอันโทนี่มาซิยาลเจ็บแล้วก็อันโทนี่เช็คฟิตส่วนฝั่งเลสเตอร์เจมส์จัสตินแล้วก็เช็คฟิต2ตัวเป็นยูริเตเลมองกับ จอห์นนี่อีแวนคู่นี้แหมใครๆก็ต้องมองว่ายิงเยอะนะผมก็มองว่ายิงเยอะครับ คือแมนยูผมมองว่ายิงเลสเตอร์ได้นะก็คือยิงเลสเตอร์ได้แหละเพราะเลสเตอร์เป็นทีมที่หลังค่อนข้างมีโอกาสให้คู่แข่งยิงได้เยอะมาคัสแรดฟอร์ดยิงต่อเนื่องนะครับเจอบาร์ซ่ามันยังยิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสงสัยกับมาคัสแรดฟอร์ดเลยคือ อารมณ์ประมาณว่าบางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยมันยิงมาทุกนัดเลยมันยิงทุกนัดเลยวะมันต้องมีนัดไม่ยิงอ่ะ ก็คิดอย่างนั้นได้นะแต่คุณจะเลือกทำไมอ่ะคุณจะฝืนทำไมนะครับในเมื่อ นักเตะคนนี้มันยิงทุกนัดฟอร์มมันดีเราก็เลือกต่อไปนะครับดีกว่าเราไปไอ้นักเตะตัวนี้มันยิงทุกนัดเดี๋ยวมันไม่ยิงเราไปเลือกตัวที่ไม่ยิงดีกว่าเผื่อมันกลับมายิง ผมมองว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นการเลือกที่ผิดวิธีการเล่นแฟนตาซีนะครับไอ้ตัวนี้มันยิงเราก็เลือกตัวที่มันยิงก็แค่นั้นเองนะครับคู่นี้ผมก็เลือกแรชฟอร์ดติดไว้ส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็น่าเลือกนะครับเจมส์แมดิสัน ก็น่าเลือกเลยขวัญใจผมอิเฮนาโชก็น่าเลือกนะครับติดไว้นะครับมีแรดฟอร์ดบวกอิเฮนาโชหรือแรดฟอร์ดบวกเจมส์แมดิสันก็มีโอกาสได้ลุ้นคะแนนจากแฟนตาซีค่อนข้างสูงคู่นี้เห็นตรงกันกับหลายๆคนนะครับผมมองว่ายิงกันเยอะครับ ปิดท้ายสเปอร์เจอเวสต์แฮมตัวเจ็บสเปอร์เยสเวสซูมานะครับโฮโกยอริส ไลแอนเซซิยง โรดิโกเบนแทนโก ส่วนฝั่งเวสต์แฮม ตัวเจ็บเคิร์ตซูมานะครับเช็คฟิต3ตัวเป็นจิโอลูกาสคามัตกา แอรอนเคสเวล แล้วก็นายเยฟอาร์เกิร์ต2ตัวหลังผมมองว่ามีโอกาสได้ลงเพียงแต่ว่าเคสเวล ต่อให้หายเจ็บก็มีโอกาสสำรองอยู่ดีนะครับคู่นี้สเปอร์จะไม่มีอันโตนิโอคอนเต้นะครับเหมือนกับสโมสรปล่อยให้คอนเต้กลับไปพักฟื้นร่างกาย ที่อิตาลีนะครับก็ไม่มีคอนเต้วันนั้นไม่มีคอนเต้ชนะ แมนซิตี้เลยเนาะ ก็ไม่รู้แต่ผมมองว่า เวสต์แฮมมันกลับมาดีขึ้นจริงๆนะครับคือบอลที่มันกลับมาเล่นได้ดีจนกว่าถึงวันที่มันแพ้แล้วเล่นไม่ดีแล้วเราค่อยไปสวนนะครับก็คือสเปอร์ลงเล่นก็ถี่กว่าหนักกว่าความฟิตน้อยกว่ามาเจอกับบอลที่กำลังดีขึ้นอย่างเวสต์แฮม มันเลือกยากครับสเปอร์แนวรับตัดทิ้งแนวรุกเคน11ล้านกว่า12ล้านซอน11ล้านกว่าโอ้ยไปเลือกนู่นนะครับ เดอะบอย มาเลสหาแลนด์ดีกว่านะความคิดผมนะผมว่าคู่นี้สเปอร์ไม่ง่ายอีกแล้วครับเจอเวสต์แฮมที่ฟอร์มดีขึ้นมาและเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยผมมองว่าสเปอร์เต็มกลืนก็เบียดชนะดีไม่ดีหลุดเสมอครับคู่นี้ผมมองว่า แฟนตาซีโบเว่นปะ มันไม่ยิงกับแอสซิสนะหากใครจะฉีกตรงกลางราคา8ล้านนะครับเบื่อไม่อยากเลือกมาเลสก็เลือกโบเว่นไปนะผมชอบโบเว่นของผมแค่นั้นเองนะครับถ้าจะเลือกก็ติดโบเว่นไว้ ทั้งหมดเป็นบทวิจารณ์10คู่ในพรีเมียร์ลีก ทีนี้4ทีมหน้า clean sheet ของผมไล่มาเลยนะครับแมนซิตี้วูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เชลซีเบรนท์ฟอร์ดชอบ4ทีมนี้เรียงมาตามความชอบเลยนะครับส่วนซิตี้มันเลือกยากแค่นั้นเองหลักๆถ้าจัดก็คงจะเป็นวูฟเชลซีเบรนท์ฟอร์ด11ตัวจริงในแฟนตาซีของผมมาระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเกป้าอาริสบาลากาแล้วก็กองหลัง1ตัวเป็นเบอร์นัวบาเดชิวคู่นี้จากเชลซีแล้วก็จากวูฟ2คนนะครับเป็นเค้กเดลสันกับเควินคิวแมนเซนเตอร์ฮาล์ฟ4คนตัวแรกก็คือรูเบนเนเบสนะครับใช้โควต้าจากหลังวูฟมาใส่เนเบสแทนนะครับอย่างที่บอกเพิ่มเงินนิดนึงนะครับมีโอกาส ได้คะแนน return กลับมาสูงกว่าเลือกหลังวูฟ3ตัว แล้วก็เป็นเควินเดอร์บอยมาคัสแรดฟอร์ดบุกโยซากา3กองหน้าเต็งๆเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็เลือก3ตัวนี้พอสมควรนะครับอีวานโทนี่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์และตัวที่ชอบสุดก็คือเจ้าฟิลิกก็ทั้งหมดเป็นบทวิจารณ์บวกกับแนวทางแฟนตาซีของผม week นี้ขาดนิดเดียวนะครับเพื่อนครบพันแล้วช่วยกดติดตามช่องของเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลให้หน่อยนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลและทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ